เด็กระวังจะติดคุกติดตารางนะติดคุกติดตารางนี่มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยแชูวิทย์ออกมาพูดอย่างนี้นะก็เหมือนกับทำนองว่าจะขู่เด็กว่าจะติดคุกติดตารางก็โดนนะสามนิ้วด่ากลับไปหลายเรื่องเลยชูวิทย์เฮียชูก็ผมว่าเงียบๆดีกว่ามนะั้งอยู่นิ่งๆดีกว่านะเฮียชูนะผมก็รู้จักไอเฮียชูดีไม่อยากไปดา่าแกแรงก,ะกะ็เป็นคนใช้ได้ แต่ในช่วงนี้เฮียชูอย่าพูดเลยนางพักศุลกับฟอบกับเฮียชูว่าเฮียชูติดคุกเรื่องอะไรนะและเด็กเนี่ยเขาติดคุกเรื่องอะไรอุดมการ์มันต่างกันนะตอนนี้เฮียชูแกก็พูดถูกอะแต่ว่าตอนนี้การเทศะไม่เหมาะเฮียชูเงียบๆดีกว่าเดี๋ยวก้โดนด่าเสียหมาผมมรู้จักเฮียชูดีนะไม่อยากด่ากันหนักรู้จักกันดีนะก็ถูกครึ่งเดียวอะ ติดคุกไม่สบายหรอกนะแต่ตอนนี้อย่ามาพูดเลยว่าอบอกเด็กๆระวังติดคุกอะไรติดคุกนะติดคุกนะเด็กเขาไม่ได้กลัวอะไรเขาพร้อมแล้วจะโดนมาตราไหนเขาพร้อมแต่ผมไม่ได้สนับสนุนว่าให้เด็กทาผิดนะแต่ว่าเด็กเขาเนียกเขายอมเสียสละที่ชีพเพื่อประชาธิปไตายแล้วนะครับเพราะนั้นเฮียชูก็เงียบๆไว้นะ่ไม่อยากใช้คำอื่นเพราะอะไรเพราะก็รู้จักกันดีแล้วก็ไม่อยากจะไป ก้าวล่วงเฮียชูะไอเฮียชูก็เงียบเงียบไว้เชื่อผมเงียบไว้เงียบไว้ไวนิ่งไว้นะครับนะนะเพราะว่าการชุมนุมประท้วงเนียในทุกประเทศมันต้องเสียสละนี่โจชัว่ววองก็โดนไปเท่าไหร่สิบสามเดือนหรือกี่เดือนน,น,นะนะครับเขายอมครับถึงจุดหนึ่งไม่ต้องติดคุกก็ต้องยอมเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะถ้าตดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีคนต้องติดคุกกิตตาราิรังคนเหล่านั้นเขายอมเอาเสรีภาพ นะมาลลกเพื่อให้ประเทศมันดีขึ้นให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ผูกขาดอำนาจเออรัฐบาลบหารเอะรัฐบาลหารอะไรเงี้ยไม่ใช่ละประเทศไม่ใช่ของทหารประเทศเป็นของประชาชนทุกคนคําว่าประเทศหมายถึงประชาชนไม่ใช่ประเทศไม่ใช่หมายถึงพวกคุณนะคนทุกคนในคําว่าประเทศคือประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นในการประท้วงรักุลกลางโจชัววังรัฐสกุ เน้นสันเมเนล่าประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ก um ็ติดคุกตั้ง30ปีออกมาอายุเจ็ดแยังมาเป็นประธานาธิบดีได้นั่นเขาก็ต้องยอมแลกครับเพื่ออะไรประชาธิปไตยให้บ้านเมืองมันเปลี่ยนเขายอมติดคุกตั้ง30ปีในแอฟริกาใต้สุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นประธานาธิบดีตอนอายุ8ปดสิบยังเป็นได้นะครับนะ รองประธานาธิบดีอะไรอ่ะผู้หญิงของพมา่าองซานทูจีเขาก็โดนกับบริเวณต้องไม่รู้กี่ปีสุดนะเพราะอะไรเขาต่อต้านรัฐบาลรัฐบาลทหารพมา่าสุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นรองประธานาธิบดีที่มีอำนาจเต็มเทียบเท่าประธานาธิบดีของพมา่าคือมันต้องยอมเสียสละต้องติดกุ๊กกิตารางเพราะฉะนั้นเวนควินลุงน้องไมอ่าไม้เนี่ยเขายอมเสียสละติดกุ๊กกิตาราง แต่ทัานสองพันปีเขาไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะมันต้องมีคนเสียสละเสียสละในการยอมติดคุกในรัง,งแต่ผมไม่ได้ส่งเสริมให้ทาผิดกฎหมายเนี่ยุงเล็บไปก่อนผมส่งเสริมการชุมนุมภายใต้รัฐธรรมนูญและภายใต้กฎหมายของประเทศไทยแต่การชุมนุมมันก็ต้องมีการละเมิดกฎหมายบ้างเช่นการพูดแสงดังแหกปากพูดคำหยาบหมิ่นประมาทสร้างความวุ่นวายกีดขวางการจราจรไม่ได้เก็บขยะไม่ได้ขออนุญ,ญาต นะเออเออเอาเอาสีไประบายสถานที่ราชการมันต้องมีความผิดไหมมันต้องมีความผิดเพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้เขาพร้อมติดคุกกีตารางวีระบุรุษมันก็ต้องมีบาดแผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวอย่าไปบอกติดคุกแน่สุดท้ายติดคุกนะแล้วก็วันวัน่ยพูดจะติดคุกติดคุกอันนี้คือสิ่งที่อะไรผดเด็จการชอบพูดติดคุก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 นะพูดอยู่แค่เนี้ย ใชครับเด็กก็ฟังทุกวันนะครับถ้าเขากลัวเขาคงไม่ไปขึ้นรถถือก็แสดงให้เห็นว่าอะไรเขาพร้อมที่จะติดคุกกิตารางเขาพร้อมที่จะเอาเสรีภาพของตัวเขาเนี่ยมาแลกกับนะว่าประเทศเราเนี่ยมันจะอาจจะดีขึ้นตามความเชื่ออะไรของเขานะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะก็ภาพรวมก็ไปกันเรื่อยๆนะครับนะอาจารย์ก็พูดกันไปสบายๆนะครับ คนดูของเราก็แน่นหนาครับตอนนี้ก็ทั้ง Facebook และ YouTube คนดูเท่ากันครับ YouTube ก็4,400 Facebook ก็4,400ี่พันสี่อีกส่วนนึ่งก็รวมแล้วก็8,800ก็ประมาณสักเก้าพัะคนเนี้ยคนดูเราเหนียวหน่า,าไม่ต้องห่วงครัหน้ามาเรามานี่หน้าเต็ไมไ่หมดนะนะทั้งหน้ามาหน้าอะไรต่างเต็มเลยเอฟซีทั้งหน้ามาขาประจำไอโอสามร้อยก็มาเออ มีคนถามว่าเทกเทพเทือกเมื่อไหร่จะติดกุ๊กเขาไม่ได้ทําผิดก็ยังไม่ติดกุ๊กทาผิดเมื่อไหร่ก็ติดกุกผมก็ไม่รู้กันว่าเขาทาอะไรผิดยังไงหรือเปล่านะแต่ถ้าใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะรอดนะนะถ้าเราใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันมันเหมือนมีลังสีออกมามันจะรอดไปไหนมาไหนอย่างวันเนี้ยผมก็ไปไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อเหลืองไว้เพราะอะไรก็เผื่อมีอะไรมันก็จะรอดนะ นะครับใส่เสื้อเหลืองไว้เดียก็ต้องมีแต่ผมไม่ได้สลิมนะแต่ใส่เสื้อเหลืองไว้เพื่ออะไรจะได้รอดเ่ยไปไหนมาไหนสะดวกนะดวงมันจะขึ้นไม่ต้องแขวนพระแผนอะไรแค่เราใส่เสื้อเหลืองนี่เราจะแบบดูเป็นคนมีสง่าราศีขึ้นมาทันทีเลยนะดูดีมากเลยฮิวฮิวนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยเราเสื้อสองตัว พอเริ่มจะมีปัญหาปุ๊บก็ถอดแล้วใส่เสื้อเหลืองเลยนะหรือไม่ก็ใส่เสื้อเหลืองไม่งนก็ใส่เสื้อทับอีกตัวหนึ่งพอเริ่มแบบเอมีเรื่องมีราวยิงกันแล้วปุ๊บเราก็ถอดเสื้อออกก็ใส่เสื้อเหลืองเลยนะแล้วข้างหลังก็เขียนไว้เลยนะครับเชียร์ลุงนะคขับแค่นี้แลลวครับตัวโหแคล้วคลาดทุกข้อหาทุกฐานความผิดนี่น,นะมันจะรอดไปหมดอ่ะนะนะ ใครแต่ใครจะมองเห็นความผิดของเราเนี่ยมองไม่เห็นมันจะมืดไปหมดมีหมายจงหมายจับก็จะหาตัวไม่เจออ่าดูอย่างไวพุทธมีหมายจงหมายจับนี่ต้องรวจหาตัวไม่เจอมันเมันคือเสื้อเหลืองเนี่มันจะดดสเปรียมันจะหายตัวได้ <c oughs> อ่าฮิว <c oughs> นะครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันเข้าไป <c oughs> นะกราบเรียนพี่น้องหน้ามาขาประจำาพช่วยกันแชร์ไปไม่ต้องกลัวติดกุ๊ก ผมทดใช้ค่าเสียหายหมดเพจผมไม่มีนะครับผมผมรู้พูดแบบไหนติดคุกไม่ติดคุกไม่ต้องห่วงนะครับแชร์ไปเลยไม่ต้องว่วงรับผิดชอบหมดค่ายาค่าประกันตัวสู้คดีค่าเสียหายผมจ่ายเองหมดนะไม่ต้องห่วงนะไม่มีเพศทนายคลายทุกไม่ทําอะไรผิดกฎหมายเรมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความฮาและก็ความบันเทิงอย่าไปเครียดเลยมันนะครับ เออ,อนะครับสบายสบายกันนะวันนี้นะอ่าใส่แล้วอิน visible อ๋อนะเขาบอกนะอ่าพบว้ไปไหนก็พกเสื้อเหลืองไว้อันนึงนะครับนะนะครับอืมอ่าฮิวสบายสบายไม่ต้องห่วงหรอก รายการเราเป็นรายการแบบรายการบันเทิงนะครับอ่านะครับ,บสบายๆนะพี่น้องนะอาจารย์หัวเราะหน่อย <c oughs> ติ๊กตอกก็าบ่อยหัวเราะนะนะครับออนะครับว่ากันมาสุดยอดครับแชร์แล้วอ,อขอบคุณครับเข้ามาแล้วก็แชร์เข้าไปแชร์เยอะๆถ้าพี่น้องดูอย่างเดียวไม่แชร์นะครเราก็จะเห็นกันอยู่แค่เนี้ย แต่ถ้าแชร์มันก็เป็นแสนเป็นล้านหลายสิบล้านมันก็มันจะได้ไปถึงหูพวกเสื้อเหลืองนะครับอาจารย์พูดเรื่องเอปารีนาบางทีเอปารีนาก็ไม่มีอะไรแล้วแกก็ยัดชอบเป็นข่าววันๆก็พูดางแกก็จะแซะพวกสามนิ้วนะแซะปีญบุตรแซะธนาธรแซะไทรก็แล้วแต่ที่เชร์พวกสามนิ้วแซะเพนกวินอะไรต่ออะไระแกก็ชอบแซะ เพราะอะไรพอซะเสร็จมันก็ไปมันก็เป็นข่าวแกก็ดังนะแกก็ชอบมีพื้นที่สื่อเอ๋ไม่มีอะไรแล้วแกก็อยากจะมีพื้นที่สื่อวันวันไม่ทําอะไรก็ไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ไปนะแจ้งคนนี้ร้อยสิบสองบ้างไอจะไรบ้างแกก็เดินสายแจ้งความพอแจ้งความแกก็เรียกผู้สื่อข่าวไปผู้สื่อข่าวว่าถ่ายรูปแกก็ดังไม่มีอะไรเราไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอกคุณเอ๋น่ะ หน้าตาก็น่ารักอืนะพฤติกรรมก็น่ารักมากเลยนะอืย่าไปว่าแกไม่ดีนะเดี๋ยวแกก็ไปแจ้งความจับก็จะบอกว่าหนึ่งแกเป็นคนสวยดีมากนะแกชอบออกทีวีถ้่นั้นนหะไม่มีอะไรหรอกนะชอบให้สื่อสนใจแกแค่นี้ก็เพื่อนแกก็คล้ายๆกันแหละก็ค่ะคุณสิละเก็คล้ายกันรับเพื่อนสนิทกันคนนั้นก็เหมือนกันก็พยายามพูดให้มันเป็นให้มันให้มันเป็นประเด็น นะทั้งเอ๋ทั้งสิลัคเขาคล้ายๆกันสิลัคเขาก็พยายามพูดมันเป็นประเด็นซะเออนะใครจะด่าจะว่าอะไรก็ไม่เป็นไรรับได้จะขออะไรขอให้มีขอได้ออกทีวีมีพื้นที่สือ่อน่นะัะนะนะนครับเอเอเอ่นะครับอืมอืม เแทรกันแลครับแชร์เยอะๆมีใครบอกว่าอยากให้คุณเอ๋ไปพบแพทย์บ้างอ๋อไปทําไมตรวจสุขภาพไงออ๋ออยากให้คุณเอ๋ไปพบแพทย์แต่ตรวจสุขภาพประจําปีอย่าไปพูดเรื่องอืงอ่นเดี๋ยวแกฟ้องเอาเพราะแกจริง <c oughs> ชอบฟ้องอยู่ชอบแจ้งความอานะครับอ่อบางคนก็อ่านะครับ อะไรบางคนบอกขาดยาหมายถึงอะไรยารบำรุงร่างกายหรืไงครับอืมนะครับแอบใ้รับประทานยาสม่ำเสมอหมายถึงยาที่บำรุงร่างกาย,ยสินะอย่าไปบอกยาบ้านะเดี๋ยวแกไปแจ้งความจับเอาคดีคุณเอ๋ทำไมไม่ถึงศาลสีกทีกับคุณเอ๋ก็ใส่เสื้อเหลืองไงพระแกใส่เสื้อเหลืองเนี่ย,ยมันเหมือนกับแบบบุญบาร,รมีมัน,ม,นมันแรงกล้านะครับ นะมันก็โอ,อกาสจะไปถึงสารมันก็จะช้าลงอะ่ะเพราะว่าแกใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมันเหมือนกับแบบบุญกุศลมันจะ,จะแบบส่งเสริมอะ่ะเออนะมันคือใส่แล้วมันจะมีบารมีไม่เชื่อคุณลองใส่ดูสิเน่พอวิ่งวิ่งไปแล้วเจอเจ้าหน้าที่อะไรนะคุณก็รีบใส่เสื้อเหลืองเลยก็ถามไปไหนมาโอ้เชียร์นุงมมีปัญหาอะไรไหมอ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยคบนฮะอำนวยความสะดวกเลยครับน้ำท่าพร้อมเลยครับน่านะ แต่ถ้าชูสามนิว้วเอามาดนี้บ้านอยู่ไหนขอเช็คดูตรวจสอบมือถือในวันๆโทรคุยกับใครบ้างนะใครจ้างพวกมึงม,งม,งมาก็ <MC foreign language> วันนี้เห็นมีตำรวจแถลงข่าวอ่ะตำรวจคนหนึ่งเนี่ยไปเ่ยชื่อเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้ที่การอาชีวะที่บอกว่าม <ivia> ีการทำร้ายร่างกายอะไรไม่จริงละความจริง <fica> ก็เรียกอะไรอุบ no ัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรอ่ะเพราะนั้นใครที่ไปเผยแพร่เนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินคดีข้อหาเฟกนิวเห็นมีตำรวจคนหนึ่ง ไม่อยากไปเผยชื่อเพราะเดี๋ยวเขาบอกฟ้องผมอีกจริงๆผมเป็นคนเชียร์ตำรวจนะเป็นคนรักตำรวจมากเชียร์เห็นบอกว่าอะไรเนี่ยไอนน้เรื่องกาดอาชีวะอะไรเนี่ยไม่มันแกกัดกาดอาชีวะเนี่ยที่บอกว,กวก่าโดนทำร้ายร่างกายไม่จริงหรอกไปดูกล้องวง,งจรปุ่งจรปิดมาแล้วเมื่อไทรลมเองนะครับเพราะนั้นใครจะไปเผยแพร่เดียนเมืคดีข้อหาแฟกนิวแล้วก็มีคดีนะครับที่รามความแหงที่เอาลำโพงทุ่มอ่ะ อันนั้นก็นักศึกษาผู้เสียหายนั่นก็เป็นไงเ,เดินหกล้มเองอนะนะครับลำพงลำพงไม่ได้โดนแล้วครับนักศึกษาผู้หญิงวัน่อายุสิบเก้าปีนั่นก็เป็นไงหกล้มเองฮิว <laughs> <c oughs> นะครับฮิวแล้วก็เดินอกล้มเองเออน้องๆเดินระวังหน่อยนะอย่าหกล้มนะครับเวลาไปชุมนุมเดินระวังเดี๋ยวขาวจะแพง นะเรื่องที่เขาบอกว่ามีการเอาลําโพงไปทุบหนึ่งไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าน้องก็เดินหกล้มเองนะครับส่วนที่กาญชิวะที่ว่ามีข่าวว่าโดนทํรลายร่างกายไม่จริงครับไม่จริงเป็นเรื่องเป็นเรื่องโกกเป็นเรื่องโกหกครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่อุบัติเหตุนนะรถล้ลมเองนะครับเดี๋ยวจะดาเนินคดีนะครับอืม